ไปสี่เที่ยวคะแนนยังไม่มีเลย
ครับยังไงก็แล้วแต่วันนี้พี่น้องชาวเรือที่มาชมเรือกันเยอะแยะมากมายก่ายกองครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ขออนุญาตว่าและโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดพิจิตรการเดินผ่านที่แล้วอ๋อแล้วก็แน่นอนเมื่อช่วงเช้ามาไปกราบนมัสการแล้วทีมงานใหญ่เลยครับควบคุมโดยพี่ลาบเหลือง
ว่า อ๋อเหรอ
ใช่พระมหากนินครับ
เออ
เออได้ไง
ไม่ใช่ก็บอกว่าหลวงพ่อมาเออก็บอกว่าเออไม่ใช่ว่าไปลบหลู่ท่าน
อ๋อ เออเออเออกับผมนะ
เออเออกับพี่เทพใครจะกล้ากับผู้ใหญ่ ผมนี่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็
ใครตู่ผมร้องไห้เลยละ
แล้วก็วันนี้ครับพี่น้องชาวเรือผมเองนั้นได้มีโอกาสมาพากเป็นสนามแรกปีแรกเลย
ใช่
นะครับมาเห็นผู้สนับสนุน
ควาย
การสนับสนุนนู่น
เต็มเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับยาสูบเน่โรงงานยาสูบตัวเริ่มเทอมของกระทรวงการคลังที่สองล้าน
และอีกสุเทพ
ท่านนั่น
สุเทพเนี่ยเห็นแล้วจะกลับไปบอกพวกคอนหวันไง
ครับ จะบอก
เลข
ท่านสสวินัยพัทรประสิทธิ์
บ้านอยู่ตรงนี้นี่
เนป้าอยู่นี่ตัวเริ่มเทิม
และก็ทิ้งเด็ก
เอกระทิงแดงตัวเริ่มเทิมสองวิวเรนเจอร์จำกัด
เออ
กูดริสรีสอร์ทคืนละสี่ร้อย
คุณสม
กูดลิสรีสอร์ท
คุณสมพงษ์ประภาโกอีก
มีเสื้อลูกกวาดดูซิว่าพี่น้องชาวตำบลวังจิกบวกกับพี่น้องชาวตำบลไผ่ป้าโพ
โอ้โห
จะทำอะไรเรือผู้ใหญ่กมลหรือว่าผู้ใหญ่กมลหรือว่าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ประวิตร ประวิตรต้องถามว่าวันนี้ผู้ใหญ่มนเจอกับบัญชาคารวะ บัญชาเจอกับผู้ใหญ่มนหรือว่าประทีปอ่ำสำโรงจะทำอะไรผู้ใหญ่กระมนได้ไหมหนอ
ดูซิว่าสายบีครับคู่ที่สามมาจากบ้านหัวดงแล้วก็ย้ายวัดย้ายที่ไปอยู่ต่างจังหวัดครับก็เรียกว่าวันนี้ย้อนรอยกลับมาบ้านเกิดครับ
ครับผม
ในนามของศรสุวรรณ เหลือดีจาก วัดสวนราชหงส์ออกมา
ไม่น่าใช้กันไปกันในเมื่อกรรมการปล่อยออกมาก็พายกันมาลุมตุ้มนาตาอกตุ้มร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรสุวรรณอ่างทองเจอกับเรือศรทองพิจิตรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนแต่ไม่มีใครยอมใครในเมื่อกรรมการปล่อยมาสอนนำหน้าแต่รายการนี้เทเพิ่มไปเกี่ยวพายแหลงอย่างเดียวร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงมองตามสายตานำมาเล็กน้อยมีคำว่าศรสุวรรณพายแหลงจะแซงหนีพายแหลงจะแซงหนีแต่ว่าศรสุวรรณเด้งดึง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 เหมือนกับลูกชิ้นเด้งแต่ว่ายังพายกระซวกกระซวกจะแซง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 แซงได้หรือไม่ได้
แล้วศรสุวรรณบอกว่ารู้ตัวเป็นรองก็ไม่ได้ไม่รอผายแรงแสงไปที่ราชผายต่างคนได้ฟันต่างคนได้บนต่างคนที่เบียดตาบอกว่าเรือดีมีคำว่าศรสุวรรณเจอกับศรทองมาดูว่าใครจะสอนยากสอนเย็นแต่ในนามของสอนหลามไม่เกี่ยวร่องน้ำแดงเรือดีมีคำว่าศรสุวรรณเรือวัดสุวรรณลาดหลวงบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตุลานี้ผ่านไปได้ด้วยประกันทั้งปวงผายแรงแสงนี้จะหนีรอดปลอดภัยเบอร์สอนทองบอกว่าเรือของพี่น้องชาววังกลมบอกว่าตำบลวังกลมตำบลวังกลมบอกว่าผายแรงแสงที่ต่างคนละซัดมาบอกว่าเอาละเว้ยเฮโลกันมาเมื่อใครดีใครอยู่ใครจะเก็บตัวมายัดใส่กระเป๋าหลานและหลานหลังนี้เจอกันไปสี่ห้าที่วัดพระหลวงพระหลานหลวงจังหวัดพิจิตรร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรสุวรรณสามอยู่ในซอยศรทองในทางในทีเด้งดึงดึงดึงภายแรงแซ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 งหนี
ได้หนีไปหนีได้หนีไปดีที่ว่าดูศรทองศรทองในขณะนี้จะหนีได้ตลอดรอดฝั่งไม่เอาหรือ ดูด้วยในนามศรสุวรรณหมอป๊อกหมอป๊อกจะฉีดยาหมอป๊อกจะฉีดยาขึ้นไม่ขึ้นจะฉีดยาหรือไม่ขึ้นเอาไว้ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายหมอป๊อกไล่กดไล่เสียงไล่เสียงเริ่มเคาะไม่คิดดูด้วย
อ๋อ แล้วสุเทพกาหลงบอกหมอป๊อกสั่งให้ศรสุวรรณคอแล้วเอาเลยต่างคนต่างเหลามาไปด้วยกันทั้งคู่ดูที่ว่าสอนใครจะคมสอนใครจะแล้วว่ากันใครจะเปรียบก่อนใครจะเปรียบเส้นใจก่อนกันระหว่างหัวตอนกับหัวตอนเอาต่อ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 สุวรรณคอต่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 อก่อนขอจับใจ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 ศรทองจับใจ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 
อ่า เข้า
เส้นชัย โอ้ยหมอป๊อกดึงยาไม่ทันครับ กรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่ร่องน้ำน้ำเงินครับศรทองจากวัดวังกลมชนะศรสุวรรณไปชนิดที่เรียกว่าไส้แตกครับ
หมอป๊อกก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ครับ